มิลลี่และฟรอสต์ผจญภัยในแดนน้ำแข็งณหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาหิมะมิลลี่ เด็กหญิงผู้ร่าเริงอาศัยอยู่กับคุณยาย มิลลี่ชอบเล่นซ่อนหากับต่ายน้อยในป่าสนวันหนึ่ง ขณะที่มิลลี่กำลังวิ่งเล่นเธอได้ยินเสียงร้องแปลกๆ ดังมาจากถ้ำน้ำแข็ง มิลลี่ตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเข้าไปในถ้ำมิลลี่พบกับมังกรตัวน้อยสีฟ้าใสติดอยู่ในก้อนน้ำแข็ง มังกรตัวนั้นสั่นเทาด้วยความหนาว มิลลี่รู้สึกสงสารมังกรน้อย จึงพยายามช่วยมังกรออกมาจากก้อนน้ำแข็ง มิลลี่ใช้ผ้าพันคอไหมพรมคุณยายค่อยๆเช็ดก้อนน้ำแข็ง จนมังกรน้อยเป็นอิสระ มังกรน้อยดีใจมากที่มิลลี่ช่วยชีวิตเขาไว้ มังกรน้อยแนะนำตัวเองว่าชื่อฟรอสฟรอสขอบคุณมิลลี่เป็นการใหญ่ และบอกว่าเขาพลัดหลงกับครอบครัวระหว่างเดินทาง ฟรอสเล่าว่าเขามาจากดินแดนแห่งน้ำแข็งที่อยู่ไกลออกไป มิลลี่ฟังเรื่องราวของฟรอสด้วยความสนใจ เธอรู้สึกเห็นใจฟรอสที่ต้องอยู่คนเดียวในถ้ำน้ำแข็ง มิลลี่ตัดสินใจชวนฟรอสไปพักที่บ้านของเธอฟรอสตกลงด้วยความยินดี ทั้งสองเดินทางไปยังบ้านของคุณยาย มิลลี่แนะนำฟรอสให้คุณยายรู้จัก คุณยายใจดีต้อนรับฟรอสอย่างอบอุ่น และจัดหาอาหารอุ่นๆ ให้ฟรอส คืนนั้นมิลลี่และฟรอสนอนคุยกันจนดึก ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ว มิลลี่เล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าสนให้ฟรอสฟัง ฟรอสเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนแห่งน้ำแข็งและมังกรตัวอื่นๆ ให้มิลลี่ฟังทั้งสองหัวเราะและสนุกสนานกับการแลกเปลี่ยนเรื่องราว มิลลี่สังเกตว่าฟรอสดูเศร้าเมื่อพูดถึงครอบครัวของเขา มิลลี่จึงเสนอที่จะช่วยฟรอสตามหาครอบครัว ฟรอสดีใจมากที่มิลลี่เต็มใจช่วยเหลือเขาขอบคุณมิลลี่จากใจจริง ทั้งสองตกลงที่จะออกทางไปยังดินแดนแห่งน้ำแข็งในวันรุ่งขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นมิลลี่และฟรอสเตรียมตัวออกเดินทาง คุณยายทำอาหารเช้าให้อิ่มท้อง และมอบผ้าพันคอไหมพรมผืนใหม่ให้มิลลี่ เพื่อให้ความอบอุ่นในระหว่างการเดินทาง คุณยายยังให้คำแนะนำและอวยพรให้ทั้งสองเดินทางปลอดภัย มิลลี่และฟรอสขอบคุณคุณยาย และสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลง ทั้งสองออกเดินทางโดยมีจุดหมายปลายทางคือดินแดนแห่งน้ำแข็ง มิลลี่ขี่หลังฟรอสบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า มองเห็นหมู่บ้านและป่าสนเล็กๆ ลงไปเรื่อยๆ ฟรอสบินด้วยความเร็วสูงลมพัดแรงปะทะหน้ามิลลี่แต่เธอไม่รู้สึกหนาว เพราะมีผ้าพันคอไหมพรมของคุณยาย ระหว่างทางมิลลี่และฟรอสพบกับสิ่งมีชีวิตวิเศษมากมาย ทั้งภูตน้อยตัวเขียวนางฟ้าแสนสวยและสัตว์ประหลาดรูปร่างแปลกตา มิลลี่และฟรอสทักทายสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นด้วยความเป็นมิตร และได้รับความช่วยเหลือในการเดินทาง มิลลี่ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์และพลังวิเศษจากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ฟรอสได้พบเพื่อนใหม่ที่เป็นมังกรด้วยกัน ทั้งสองแลกเปลี่ยนเรื่องราวและประสบการณ์ในการใช้ชีวิต มิลลี่และฟรอสเดินทางผ่านป่าเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้พูดได้ แม่น้ำที่ไหลด้วยน้ำนมและภูเขาที่ทำจากขนมหวาน ทั้งสองเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ แต่ก็สามารถเอาชนะได้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อเดินทางมาถึงดินแดนแห่งน้ำแข็ง มิลลี่และฟรอสพบว่าดินแดนแห่งนี้กำลังเผชิญหน้ากับพายุหิมะครั้งใหญ่ พายุหิมะพัดกระอย่างรุนแรงทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย และประชาชนได้รับความเดือดร้อน ฟรอสต์รู้สึกเสียใจที่เห็นบ้านเกิดของตัวเองตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ มิลลี่ให้กำลังใจฟรอสต์และบอกว่าทั้งสองจะช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ ฟรอสต์ตัดสินใจใช้พลังของตนเองในการควบคุมพายุหิมะ เขารวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมดและพยายามที่จะหยุดพายุหิมะ แต่พายุหิมะรุนแรงเกินกว่าที่ฟรอสต์จะควบคุมได้ มิลลี่เห็นฟรอสต์กำลังลำบากจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ มิลลี่จำได้ว่าคุณยายเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับคริสตัลวิเศษที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ คริสตัลวิเศษซ่อนอยู่ในถ้ำน้ำแข็งที่อยู่บนยอดเขาที่สุดในดินแดนแห่งน้ำแข็ง มิลลี่บอกให้ฟรอสต์พาเธอไปยังถ้ำน้ำแข็ง ฟรอสต์บินขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงถ้ำน้ำแข็ง มิลลี่และฟรอสต์พบกับคริสตัลวิเศษที่เปล่งแสงสีรุ้ง มิลลี่สัมผัสคริสตัลวิเศษ และรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ไหลผ่านร่างกาย มิลลี่รวบรวมพลังทั้งหมดและส่งไปยังพายุหิมะ พลังของมิลลี่ผสานกับพลังของคริสตัลวิเศษทำให้พายุหิมะค่อยๆสงบลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดและแสงแดดส่องลงมายังดินแดนแห่งน้ำแข็ง ประชาชนออกมาจากบ้านเรือน และแสดงความยินดีที่พายุหิมะสงบลง ฟรอสต์ดีใจมากที่มิลลี่ช่วยกอบกู้ดินแดนแห่งน้ำแข็ง เขาขอบคุณมิลลี่จากใจจริง มิลลี่และฟรอสต์ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชน พวกเขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษและวีรสตรี มิลลี่และฟรอสต์ใช้เวลาอยู่ในดินแดนแห่งน้ำแข็งสักพักเพื่อช่วยฟื้นฟูบ้านเมืองและช่วยเหลือประชาชน ในที่สุดฟรอสต์ก็ได้พบกับครอบครัวของเขาอีกครั้ง พ่อแม่และพี่น้องของฟรอสต์ดีใจมากที่ได้พบกับฟรอสต์ พวกเขาขอบคุณมิลลี่ที่ช่วยดูแลฟรอสต์ มิลลี่ได้พบกับเพื่อนใหม่ที่เป็นมังกรด้วยกัน เธอได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมังกรและการใช้ชีวิตดินแดนแห่งน้ำแข็ง มิลลี่และฟรอสต์ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของฟรอสต์อย่างมีความสุข พวกเขาเล่นสนุกสนานและผจญภัยไปด้วยกัน มิลลี่รู้สึกว่าเธอได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของฟรอสต์ เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากลา มิลลี่รู้สึกเศร้าที่ต้องจากครัวของฟรอสต์ แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องกลับไปหาคุณยาย มิลลี่และฟรอสต์สัญญาว่าจะติดต่อกันเสมอ และจะกลับมาเยี่ยมเยียนกันในอนาคต มิลลี่ขี่หลังฟรอสต์ บินกลับไปยังหมู่บ้านของเธอคุณยายดีใจมากที่ได้พบกับมิลลี่อีกครั้ง คุณยายกอดมิลลี่แน่น และขอบคุณที่มิลลี่ปลอดภัย มิลลี่เล่าเรื่องราวการผจญภัยในดินแดนแห่งน้ำแข็งให้คุณยายฟัง คุณยายฟังเรื่องราวของมิลลี่ด้วยความสนใจ และภูมิใจในความกล้าหาญของมิลลี่ มิลลี่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติในหมู่บ้านเล็กๆของเธอ เธอเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเธอกับฟรอสให้เพื่อนฟัง เพื่อนเพื่อนตื่นเต้นและอยากจะไปผจญภัยในดินแดนแห่งน้ำแข็งบ้าง มิลลี่ยังคงติดต่อกับฟรอสอยู่เสมอ ทั้งสองแลกเปลี่ยนจดหมายและของขวัญ มิลลี่และฟรอสวางแผนที่จะออกผจญภัยด้วยกันอีกครั้งในอนาคต มิลลี่รู้ว่ามิตรภาพของเธอกับฟรอสเป็นสิ่งที่มีค่า และเธอจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ตลอดไป วันหนึ่งมิลลี่ได้รับจดหมายจากฟรอสต์ ฟรอสต์เขียนมาบอกว่าดินแดนแห่งน้ำแข็งกำลังต้องการความช่วยเหลืออีกครั้ง มีสัตว์ประหลาดร้ายปรากฏตัวขึ้น และกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนฟรอสต์ขอให้มิลลี่มาช่วยเขา มิลลี่ไม่ลังเลเลย เธอตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังดินแดนแห่งน้ำแข็งอีกครั้ง มิลลี่บอกลาคุณยายและสัญญาว่าจะกลับมาโดยเร็วมิลลี่ขี่หลังฟรอสต์บินไปยังดินแดนแห่งน้ำแข็งเพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดร้าย เมื่อมาถึงดินแดนแห่งน้ำแข็ง มิลลี่และฟรอสต์พบว่าสัตว์ประหลาดร้ายกำลังสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมือง สัตว์ประหลาดร้ายมีรูปร่างน่ากลัว มีฟันแหลมคมและกรงเล็บที่แข็งแรง สัตว์ประหลาดร้ายพ่นไฟออกมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหม้เป็นเถ้าถ่าน มิลลี่และฟรอสต์ตัดสินใจที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร้าย มิลลี่ใช้พลังเวทมนต์ของเธอในการสร้างเกราะป้องกัน ฟรอสต์ใช้พลังน้ำแข็งของเขาในโจมตีสัตว์ประหลาดร้าย ทั้งสองต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร้ายอย่างกล้าหาญ ในที่สุดมิลลี่และฟรอสต์ก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดร้ายได้ พวกเขาใช้พลังเวทมนต์ร่วมกันในการผนึกสัตว์ประหลาดร้ายไว้ในก้อนน้ำแข็ง สัตว์ประหลาดร้ายไม่สามารถทำร้ายใครได้อีกต่อไป ประชาชนในดินแดนแห่งน้ำแข็งต่างดีใจที่มิลลี่และฟรอสต์ช่วยพวกเขาไว้ พวกเขาขอบคุณมิลลี่และฟรอสต์อย่างสุดซึ้ง มิลลี่และฟรอสต์ได้รับการย่องให้เป็นวีรบุรุษและวีรสตรีตลอดกาล ทั้งสองกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในดินแดนแห่งน้ำแข็ง และช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป